สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับนะวันนี้นะฮะน้องมีวัตถุมางคลนะครับเป็นตะกุดรุ่นคงกระพันนะครับมาแบ่งปันพี่ๆยามจิตตรงนี้นะครับนี่หลวงปู่มหาชิลานะครับแม่ตาเขียนยันและอธิษฐานจิตให้นะครับรุ่นนี้พี่นายบอกเลยว่านะครับเป็นตะกรุดนะครับรุ่นคงกระพันนะครับมีมาแค่20องค์เท่านั้นนะครับองละ300บาท องค์ละ300บาทนะครับเดี๋ยวน้องมาแกะให้พี่ได้รับชมกันทุกองค์เลยนะครับใครชอบถูกใจร,รายการไหนนะครับสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับนะชอบองค์ที่เท่าไหร่นะครับนะาแจ้งเป็นอันดับดีกว่านะครับแจ้งเป็นอันดับนะพี่นะน้องได้เช็คให้พี่ง่ายๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูองค์ที่1นึ่งนะพี่นี่องค์ที่1นนะครับนี่ฮะ น่าจะเป็นอ่าเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าไงตะกล่วเออตะกลัวอวนหรือเปล่านะครับรายการที่หนึ่งพี่นะเลขโคดําเบอร์หมายเลขหกหกห้าครับรนะายการที่หนึ่งเลขโคดําเบอร์หมายเลขหกหกห้านะครับนะนี่ฮะรายการที่หนึ่งนะครับต่อมาครับมาลูกตะต่อนะฮะสำหรับรายการที่สองฮะเออรายการที่สองครับนี่ฮะโอ้โห รายการที่สองเปิดขึ้นมาครับพี่นี่ฮะรายการที่สองเลขโค้ดนเบอร์หมายเลขหนึ่งหกแปดครับมาแล้วเลขโค้ดจำนวนหนึ่งหกแปดมาแล้วครับนี่ฮะชัดเจนครับราเชนชอบนี่ฮะรายการที่เลขโค้ดจำนวนหนึ่งหกแปดครับนะเลขสวยครับองค์นี้ผมขอที่ห้าร้อย นะครับองนี้เลขสวยผมขอที่ห้าร้อยเลยครับเลขหนึ่งอแปดครับถึาเรียกว่าเลขรวยทางเดียวนะครับมาหนึ่งองค์พี่นะครับผมขอที่ห้าร้อยบาทจบให้นะครับองคนี้ผมขอที่ห้าร้อยบาทจบให้เพี่นะครับนี่เอาแล้วฮะเลขสวยมาหาเราแล้วพี่จ๋าเอ้ยนะฮะต่อมาครับพี่ชายรายการที่สามฮะเฮ้ยโอ้มีรุ่นลงยาด้วยหรอพี่รายการนี้เลขคนที่เบอร์ห้าเจ็ดเก้าฮะ เลขคนทีเบอร์ห้าเจ็ดเก้าลงยาเนี่ยฮะนี่ฮะ,ฮะโอ้โหถ้าลงยาผมขอสามร้อยห้าสิบแล้วกันนะถ้าองค์ไหนองค์ยาผมขอสามร้อยห้าสิบาทแล้วกันนี่ฮะแบบไม่ลงผมขอสามร้อยนะผมกะถัว่วให้เลยนะฮะนี่ฮะโอ้ลงยาผมขอสามร้อยห้าสิบแล้วกันพี่เลขคนทีเบอร์ห้าเจ็ดเก้าครับรายการที่สามอะโอ้โหนะพี่แจ้งนะครับแจ้งเป็นอันดับก็ได้พี่ชายนะครับเดี๋ยวน้องเปิดให้นะครับ เอาละเอาละเดี๋ยวน้องขอเปิดสิบรุ้นนะครับน้องขอเปิดสิบรุ้นแล้วกันเปิดสิบรุ้นแล้วที่เหลือนะครับนะพี่พี่เป็นรุ่นกันดีกว่าอาที่เหลือพี่พี่เป็นรุ่นกันเองดีกว่านะครับนะรุ้นละสามร้อยห้าบนะครับแบบแกะแล้วนี่ หรือแกะหมดดีนะแกะหมดเลยด้วยกันนะครับองค์นี้นะครับรายการที่4ี่เลขคนจำนวนหนึ่งสี่สามนะครับรายการที่4ี่เลขคนจำนวนหนึ่งสี่สามครับนะเอาไปพีจดลงยาสามร้อยห้าสิบาทนะฮะสามร้อยห้าสิบาทครับพี่ชายรายการที่สี่นะครับองค์ปกติเอาไปเลยนะองค์ละสามร้อยบาทนะครับต่อมาครับพี่ชายรายการที่ห้านี่ฮะ รายการที่ห้าโอ้โหเลขค้นจำนเบอร์ตองสองฮะรายการที่เลขค้นจำนเบอร์ตองสองพี่ตองสองเอาไป500าฮะห้านระ้อยรับนะฮะตองสองเอาไปเลยพี่ห้าร้อยบาทนะครับนะรายการที่สี่ครับเอาเละฮะหรือพี่ๆท่านใดไม่เลือกนะครับไม่เลือกบอกน้องได้เลยนะครับจัดมาให้หนึ่งดอกเดี๋ยวน้องจัดการให้เลยนะครับถ้าไม่เลือกบอกน้องได้เลยจะจัดการให้นะครับไม่เลือกเลขนาะบอกเลยบอกว่า น้องขอหนึ่งดอกผมจัดการให้เลยนี่ครับแล้วรายการนี้ครับรายการที่หกและเลขโค้ดอันเบอร์มาเลขสามสี 3, 4, 4, 3, 4, 4, ่สี่ฮะสามสี่สี่ครับพี่รายการที่หกนะครับเอาไปพี่สามร้อยบาทนะครับต่อมาครับพี่ชายรายการจะไปพี่รายการที่เจนะ็ดฮะ รายการที่7เปิดขึ้นมาพี่รายการนี้นะเลขโค้ดนัมเบอร์มาเลข270เนย์ะ270เนย์ะรายการที่7นะครับ270เนย์นะนี่ฮะรายการที่7 270นะครับ <c oughs> ต่อมาครับรายการที่8นะพี่ชารายการที่8เลขโค้ดเบอร์548สี่ะรายการที่8เลขโค้ดเบอร์548สี่ะนี่ฮะ รายการที่8เลขคนเบอร์548ครับนี่ฮะโอ้ต่อมาครับรายการถัดไปพี่รายการที่เก้ารายการที่เก้าเลขค้ดเบอร์มาเลขเจ็ดสามสี่ฮะรายการที่เก้าเลขค้ดเบอร์เจ็ดสามสี่ฮะเนี่ยรายการที่เก้านะครับเลขค้ดเบอร์เจ็ดสามสี่นะครับต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับรายการถัดไปนะครับ รายการที่สิบฮะโอนะ้โหนะลงยาน้อยมากเห็นไหมพี่นะลงยาตั้งจะเป็นรายการเซอร์ไพรส์พี่นะครับรายการที่สิบนะครับเลขคุณตัวเบอร์สี่เจ็ดห้ารายการที่สิบเลขคุณตัวเบอร์สี่เจ็ดห้าครับโอ้ยเปิดมาลงยามีสององค์นี่นะพี่นะลงยาองค์ละสองร้อยเอ้สามร้อยห้าสิบาทนะพี่นะนะไม่ลงยาสามร้อยทวนเลย,นะ300น,เลยนะครับสามร้อยทวนเลยนะครับต่อมาครพี่ชายรายการยี่สิบเอ็ดโอ้ยยี่สิบเอ็ดลงยาส้มฮนะ รายการนี้ลงยาส้มพี่รายการยีิบเอเลขโคดตัเบอร์หมายเลขสนะีกฮะรายการนี้เลขโคดตัเบอร์เลขแปดสีปดสนะครับรายการที่สิหมายเลขโคดตัเบอร์แปดลงยานะครับเอาไปสามบาทพี่ลงยาออกเลี้ยงถึงสองส้มพี่ในะครับรายการที่สินะครับ ต่อมารายการที่12เลขคนเบอร์78ครับรายการที่12เลขคนเบอร์78นี่นะฮะร,รายการที่12ครับเลขคนเบอร์78ไม่ลงอย่างนะพี่นะเอาไป300บาทนะครับต่อมาครับพี่ชารายการถัไปพี่รายการที่13ครับ รายการที่13ามเปิดขึ้นมาพี่รายการนี้เลขโคดตัวเบอร์มาเลข7 7็ดดสามฮะรายการที่13มเลขโคดัเบอร์มาเลข7 7็ดดมฮะนี่ฮะรายการที่13มเลขโคดัเบอร์เจ3ดครับต่อมาครับรายการที่14ี่เปิดกันต่อฮะร,รายการที่14สี่เปิดออกมาฮะรายการที่14ี่เปิดออกมาเลขโคดตัวเบอร์3ามสี่สามหาเงินถามทองพี่สามสี่สามหาเงินถามทองพี่รายการที 14, ่14่ฮะ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่สิบห้าครับรายการที่สิบห้าลงยาฟ้าครับรายการที่สิบห้าลงยาฟ้าพี่เลขคนเบอร์ห้าหกสองฮะห้าหกสองครับ, 5, 6, รบลงยาฟ้าพี่นี่หานุมาลลงยาฟ้าพี่เอาไปสามร้อยห้าสิบาทนะครับนี่ฮะโอ้โหนะีไม่มีจับคู่เด้อพี่ไม่มีจับคู่เด้อพี่นะครับได้ราคานี้เลยนะครับแต่ถ้าอ่าลงยากับอ่าธรรมดาจับคู่กันนะให้าหกร้อยได้เลยครับ แล้วก็ลงยากับลงยาจับลงจับคู่จะแห้งหกร้อยได้นะครับต่อมาพี่ชายรายการที่สิบหกครับรายการ,รยี่เลขคนตัวเบอร์หกแปดหกหามเงินหันทองพี่รายการที่สิบหกเลขคนตัวเบอร์หกแปดหกหามเงินถันทองครับพี่นะครับต่อมาครับรายการที่สิบเจ็ดครับรายการที่สิบเจ็ดเปิดออกมาพี่นะรายการที่สวยนะพี่นะดูนะ สวยเอกลักษณ์มากพี่รายการที่สิเลขคุณเบอร์3 2มพี่รายการที่สิเลขคุณเบอร์3 2มครับนี่รายการที่สินะครับต่อมาครับรายการถัดไปพี่ชายรายการที่18รายการถัดไปรายการที่18ลงยาฮะ ลงยาเลขโค้ดตัาเบอร์หมายเลขห้าห้าแปดครับลงยาเลขค้ดตัาเบอร์หมายเลขห้าห้าแปดครับลงยานะครับเลขค้ดนัวเบอร์ห้าห้าแปดนะครับรายการที่สิบแปดครับ <c oughs> ต่อมาครับพี่ชายรายการที่สิบเก้ารายการที่สิบเก้าลงยาเขียวเหนียวซับฮะ รายการที่19้าลงยาเขียวเนียวซับเลขคนตเบอร์หมายเลข6กเลขคนตเบอร์หมายเลข68นะพี่นะนี่ข้าแป้งนีนะผมจับแป้งมาดิลงยาเขียวเนียวซับพ,พี่นะเอาไป3 5 0หิบาทนะถ้าเป็นเลขหนึ่งนะหาเลยพี่หนึ่งหกแนะหาเลยนะต่อมาครับรายการสุดท้ายพี่รายการที่20ฮนะรายการที่20ขออนุญาตเปิดขึ้นมาครับรายการนี้ลงยาชมพูบานเย็นฮนะ เลขคนเ้เบอร์มาได้ใส่โนเลขคนเ้เบอร์มาได้ใส่สูตรที่ลงยาชมพูครับนี่โอ้โหนะ่าชืสวยนะวันนี้มีมาให้พี่พี่ยี่สิบรายการนะครับลองเลือกชมดูนะพี่พี่นะหากชอบถูกใจรายการไหนนะครับสามารถติดต่อได้ที่ไอดียไลน์และเบอร์โทรได้เลยนะครับสำหรับวันนี้กราบขอบพระคุณพี่พี่ทุกท่านที่ติดตามดูล้ยกันนะครับขอบพระคุณมากครับ